สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูหม่อนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูหม่อนมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้ทำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะ ครูหม่อนมีเพลงพร้อมท่าทางประกอบมาฝึกให้เด็กๆบริหารสมองกันค่ะ ท่านผู้ปกครองนะคะ สามารถทำไปพร้อมกับเด็กๆได้เลยนะคะ ในรอบแรกครูหม่อนจะเปิดเพลง แล้วก็ท่าทางประกอบให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
กรรไกร ไข่ ผ้าไหม กรรไกร ไข่ ผ้าไหม กรรไกร ไข่ ผ้าไหม
กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กัน
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทำท่าทางตามเพลงกรรไกรไข่ผ้าไหมได้ไหมคะ โอ้เก่งมากเลยค่ะ รอบต่อไปนะคะ เราจะมาทำท่าทางเพลงกรรไกรไข่ผ้าไหม ไปพร้อมกับจังหวะดนตรีนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย
กรรไกร ไข่ ผ้าไหม กรรไกร ไข่ ผ้าไหม กรรไกร ไข่ ผ้าไหม
กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กัน
หลังจากที่เด็กๆได้ทำท่าประกอบเพลงกรรไกรไข่ผ้าไหมไปแล้ว เป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆได้ฝึกสมองด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันดีกว่าค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมา ทำอะไรนะ ครูหม่อนยังไม่บอกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวครูหม่อนเนี่ยกลับไปเตรียมกิจกรรมก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ ตอนนี้ครูหม่อนก็ได้เตรียมของสำหรับทำกิจกรรมในวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำกิจกรรม ฉีกปะกระดาษสีกันค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะมาทำเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะว่า อุปกรณ์ที่เราใช้ทำกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะเด็กๆ เป็นอะไรคะ ใบงานนะคะ เอ๊ะในใบงานของครูหม่อนเนี่ยเป็นรูปภาพอะไรนะเด็กๆ พอจะเดาได้ไหมคะ อ่าเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ เป็นรูปภาพพวงมาลัยนะคะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย วันแม่ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สองเป็นอะไรคะเด็กๆ กาวใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ แล้วอุปกรณ์สุดท้ายของครูหม่อนเป็นอะไรคะเด็กๆ กระดาษสีใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะกระดาษสีที่คุณครูหม่อนทำมาในวันนี้เนี่ยมีสีอะไรบ้างนะ สีแรกสีอะไรคะ สีเขียว สีที่สอง สีไข่ และสีสุดท้าย สีที่สาม สีอะไรคะเด็กๆ สีแดงใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เด็กๆก็ได้รู้จักกับอุปกรณ์ทั้งสามอย่างไปแล้ว ต่อมาเราจะมาเริ่มทำใบงานการฉีกปะกระดาษสีกันดีกว่าเนาะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go ขั้นตอนแรกนะคะครูหม่อนจะทำการฉีกปะ ตรงรูปภาพที่เป็นวงกลมก่อนนะคะเด็กๆ อย่างแรกนะคะ จุ่มกาวค่ะ แล้วปาดลงบนขอบกาวนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการเลอะเทอะค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ ทากาวลงบน ที่เป็นอ่าห่วงวงกลมนะคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆทากาวเสร็จแล้วนะคะ ให้นำกระดาษสีที่เด็กๆเลือกนะคะ มาแปะลงบนกาวที่เราทาไว้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ครบรอบวงกลมนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะครูหม่อนก็จะใช้กระดาษสีสีแดงนะคะ มาทาตรงบริเวณนี้ค่ะครูหม่อนเปรียบเสมือนบริเวณนี้นะคะ เป็นดอกไม้นะคะ ซึ่งครูหม่อนอาจจะเปรียบเสมือนดอกไม้เป็นสีแดงครูหม่อนก็เลยใช้กระดาษสีแดงนะคะ ทากาวเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ จากนั้นก็นำกระดาษสีที่เราเตรียมไว้มาแปะค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายครูหม่อนจะใช้กระดาษสีเขียวนะคะเด็กๆมาแปะลงบน บริเวณสาม ช่องว่างที่ครูหม่อนยังไม่แปะนะคะ และในขั้นตอนสุดท้ายครูหม่อนจะใช้กระดาษสีเขียวนะคะนำมาแปะลงบน ที่ว่าง และตอนสุดท้ายนะคะครูหม่อนจะใช้กระดาษสีเขียวนะคะมาแปะลงบริเวณที่ครูหม่อนเนี่ยเว้นช่องว่างไว้นะคะทากาวเหมือนเดิมนะคะเด็กๆจากนั้นก็นำกระดาษ มาแปะค่ะ ทำแบบนี้เช่นเดิมนะคะให้ครบทั้งสามช่องนะคะเด็กๆและในตอนนี้ผลงานของครูมอนก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะเด็กๆเป็นยังไงคะสวยงามไหมคะครูมอนนะคะใช้สีไม้ระบายรูปหัวใจนะคะเพื่อสร้างความสวยงามให้สวยมากยิ่งขึ้นอีกค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะกิจกรรมในวันนี้สนุกไหมคะเด็กๆอ่าสนุกใช่ไหมคะถ้าสนุกในครั้งต่อไปครูหม่อนจะนำกิจกรรมที่สนุกสนุกแบบนี้มาให้เด็กๆได้ทำอีกนะคะ ในวันนี้ครูหม่อนก็มีการบ้านมาให้เด็กๆเหมือนเดิมนั่นก็คือให้เด็กๆทำใบงานชิ้นนี้นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะฉีกกระดาษสีแล้วนำมาแปะลงบนรูปภาพที่คุณครูหม่อน ส่งไปให้เด็กๆนะคะ อย่าลืมการบ้านที่คุณครูหม่อนสั่งนะคะเด็กๆวันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกัน วันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 ค่ะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่นะคะ